ปุ้ยแอลกอฮอล์ขอบคุณทุกกำลังใจจากแฟนคลับลั่นลำไยไหทองคำเป็นคนดีผมรู้ทุกสิ่งที่ดีกว่าใครต้องพึ่งพี่น้องจำนวนมากในการส่งกำลังใจให้ผมในวันนี้ดีใจมากแต่พี่น้องไม่ต้องเศร้าไปกับว่าผมเพราะว่าเราไม่ได้มีปัญหาอะไรกันผมพูดประโยคสั้นว่าน้องลำไยของพี่ๆเขาเป็นคนนิสัยดีจะไม่มีอะไรมาทำร้ายเขาได้เชื่อผมได้เลยผมอยู่กับเขาตลอดเวลาผมรู้ทุกสิ่งทุกอย่างดีกว่าใครๆผมรู้ทุกอย่างดีกว่าฟีดข่าวผมรู้ทุกอย่างดีกว่านักข่าวพี่ๆเชื่อผมได้เลยเขาเป็นเด็กที่ดีคนหนึ่ง และดีมากๆจะไม่มีอะไรทำร้ายเขาได้พี่
ฮ่าฮ่า
ไม่ต้องกังวลขอบคุณมากขอบคุณสำหรับกำลังใจแล้วก็อันนี้ผมพูดถึงความรักทั่วๆไปไม่ว่าจะเป็นรักแบบครอบครัวแบบแฟนแบบเพื่อนพ่อแม่ลูกหลานเป็นธรรมชาติของชีวิตของคนเราไม่มีอะไรเป็นของเราสักวันหนึ่งเขาก็จะจากเราไปแม้กระทั่งญาติพี่น้องหรือเพื่อนที่เรารักสักวันหนึ่งก็จะไปธรรมชาติเป็นแบบนี้ความจริงเป็นเพียงเท่านี้แต่ผมไม่ได้เป็นทุกข์อะไรมากจริงๆขอบคุณมากๆขอบคุณที่ติดตามและสนับสนุนเนนเตอร์เทิร์นแม้จะเจอเรื่องราวมรสุมชีวิตแต่ปุ้ยแอลกอไก่ฮานกฮูกกับนักร้องลูกทุ่งอินดี้สาวลำไยไหทองคำ ก็ยังคงเดินหน้าลุยงานทุกวันซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมา สี่ มีนาคม หกสิบแปด ปุ้ยแอลกอไก่ฮานกฮูกไปขึ้นร้องเพลงในงานบวงสรวงพญางเมืองริมกว้านพะเยาตะเวียงอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา ซึ่งมีคนมาร่วมงานพร้อมให้กำลังใจและบนเวทีเจ้าตัวก็ได้พูดถึงประเด็นที่เกิดขึ้นว่าต้องพึ่งพี่น้องจำนวนมากในการส่งกำลังใจให้ผมในวันนี้ดีใจมากแต่พี่น้องไม่ต้องเศร้าไปกว่าผมเพราะว่าเราไม่ได้มีปัญหาอะไรกันผมพูดประโยคสั้นๆว่าน้องลำไยของพี่ๆเขาเป็นคนนิสัยดีจะไม่มีอะไรมาทำร้ายเขาได้เชื่อผมได้เลยผมอยู่กับเขาตลอดเวลาผมรู้ทุกสิ่งทุกอย่างดีกว่าใครๆผมรู้ทุกอย่างดีกว่าฟีดข่าวผมรู้ทุกอย่างดีกว่านักข่าวพี่ๆเชื่อผมได้เลยเขาเป็นเด็กที่ดีคนหนึ่ง และดีมากๆจะไม่มีอะไรทำร้ายเขาได้พี่ๆไม่ต้องกังวลขอบคุณมากขอบคุณสำหรับกำลังใจแล้วก็อันนี้ผมพูดถึงความรักทั่วๆ
ไป
ไม่ว่าจะเป็นรักแบบครอบครัวแบบแฟนแบบเพื่อนพ่อแม่ลูกหลานเป็นธรรมชาติของชีวิตของคนเราไม่มีอะไรเป็นของเราสักวันหนึ่งเขาก็จะจากเราไปแม้กระทั่งญาติพี่น้องหรือเพื่อนที่เรารักสักวันหนึ่งก็จะไปธรรมชาติเป็นแบบนี้ความจริงเป็นเพียงเท่านี้ แต่ผมไม่ได้เป็นทุกข์อะไรมากจริงๆขอบคุณมากๆขอบคุณที่ติดตามและสนับสนุนเนนเตอร์เทิร์น